เขมรหน้าทน สั่งซื้อชุดจากไทย แต่บอกเป็นชุดเขมรโบราณไว้ก่อน เขมรประเทศจอมเคลมอันดับหนึ่ง แล้วยังกล้าพูดว่าเป็นวัฒนธรรมเขมร เป็นชุดพื้นเมืองเขมร สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน EP นี้นะครับผมก็มีเรื่องมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราวใน EP นี้นะครับเราก็ไปอยู่กันที่เขมรอีกเช่นเคย ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับผมก็ได้ไปเจอเพจเพจหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเพจเขมรนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพจการเคลมชุดไทยของเราหรือเปล่านะครับ เท่าที่เข้าไปดูก็มีแต่ชุดไทยนะครับที่ประเทศเขมรเขาเคลมไป ซึ่งผมก็ได้ไปเจอนะครับหลายโพสต์เลยทีเดียวที่เขาโพสต์เกี่ยวกับชุดไทย และก็ยังไปเจออีกโพสต์หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า ใส่ชุดพื้นเมืองเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรม และประเพณีเขมรด้วยกัน ความรักและความห่วงใยเริ่มต้นจากเขมรทั้งหมด เนี่ยนะครับก็เป็นโพสต์ที่เขาโพสต์ถึงชุดของเขานะครับที่เขาเคลมว่าเป็นชุดเขมรโบราณของพวกเขา แต่จริงๆแล้วนะครับมันเป็นชุดของไทย ซึ่งชุดของเขมรนะครับจะไม่มีการใส่สบายแบบนี้ เท่าที่ไปดูนะครับก็ได้มีเพจ อย่างเพจอาเซียนมองไทยของเรานะครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ด้วย ซึ่งก็บอกว่าชุดที่ชาวเขมรคนนี้เขาใส่อยู่นั้นเป็นชุดที่สั่งมาจาก Shopee ของไทย ซึ่งก็มีชุดนี้เกลื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายโพสต์นะครับที่เพจของเขมรเพจนี้ได้โพสต์ไปที่มันเกี่ยวกับชุดไทยนะครับ ไม่บอกว่าเกี่ยวนะครับ แต่ว่าเป็นทั้งดุ้นเลยนะครับที่เอาชุดไทยมาถ่าย แล้วก็โปรโมทลงในเพจของตัวเอง และยังบอกแบบหน้าไม่อายว่ามันเป็นชุดเขมรโบราณ ซึ่งชาวเน็ตไทยของเรานะครับเมื่อได้เห็นดังกล่าวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับหลายคนเลยทีเดียว ซึ่งใน EP นี้ผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยและก็ชาวเขมรกันด้วยกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวไทยเราเลยนะครับ เขาได้บอกว่า ชุดนี้มีเกลื่อนเต็ม Lazada และ Shopee เขมรสั่งจากประเทศไทย แล้วยังไปบอกว่าเป็นชุดเขมรมันน่าไม่อายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์จากเพจอาเซียนมองไทยนะครับที่เขาได้เห็นเรื่องราวนี้ แล้วก็ได้มาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ด้วยนะครับ บอกว่า ไว้นอกจากใส่ชุดแบบไทยแล้ว ยังซื้อชุดไทยไปใส่ ยังกล้าบอกว่าเป็นชุดเขมรอีกหรอ มันน่าไม่อายมาก มุมมองถัดมานะครับบอกว่าน่าไม่อายจริงๆ ซื้อมาจากไทยทั้งตัว บอกเขมรโบราณจันไรจริงๆนะ มุมมองถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณเขมรนะ ที่ช่วยส่งเสริมอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของชนชาติไทยให้เด่นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่งกายแบบไทย อาหารแบบไทยๆ ศิลปะวัฒนธรรมของเมืองไทย ตอนนี้ประเทศไทยโด่งดัง ทั่วโลกรู้จัก ผู้คนเข้ามาท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชม และที่สำคัญเข้ามาลิ้มลองอาหารอร่อยๆของไทย ปีละหลายสิบล้านคน เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ต้องขอขอบคุณอย่างมากที่ช่วยกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอบคุณจริงๆ รักเจ้านายเก่าแหละดูออก ขอบคุณบ้านที่ไม่มีเลขที่ มุมมองต่อมาเป็นของชาวเขมรนะครับ ที่เขาได้มาแสดงมุมมองว่า รู้ได้ยังไงว่าเราสั่งมาจากช็อปปี้หรือว่าลาซาด้าของพวกคุณ คุณไม่รู้หรอกว่าชุดนี้มันเป็นชุดโบราณของเขมรเรา คุณจะรู้ได้ยังไง มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ชุดของเขมรโบราณของเราไม่อนุญาตให้ใครมาดูถูก และมันเป็นชุดโบราณที่บรรพบุรุษของพวกเราสั่งสมไว้และสืบต่อมายังรุ่นลูกหลานของพวกเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณที่มาอุดหนุนสินค้าไทย และขอบคุณที่ช่วยอนุรักษ์สินค้าไทยนะเขมร มุมมองถัดมานะครับบอกว่าใจคอคือจะรับสินค้าไทยไปเคลมไปปั่นว่าเป็นของพื้นเมืองเขมรว่างั้น คนเขมรก็เชื่ออีกนะ ว่าเป็นต้นตำรับทุกอย่าง มุมมองถัดมานะครับบอกว่า คนประเทศนี้มันเป็นยังไงกันนะ อ่านภาษาไทยออกไหมว่ามันคือผ้าพันคอ เอามาพับเป็นสไบ มันดูสลือ มันดูไม่ได้รับการศึกษา แม่นางช้อปปี้แม่นางลาซาด้าทั้งหลาย อายบ้างเหอะคนประเทศนี้ อย่าหน้าด้านกันไปซะทุกคนเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า อยากได้มวยไทยก็อ้างว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ อยากได้ชุดไทยก็อ้างว่าชุดเขมรโบราณ ทั้งที่ก่อนหน้าละครบุพเพสันนิวาสไม่เคยใส่ เห็นชุดไทยสวยก็บอกว่าเป็นของตัวเองอย่างหน้าด้านๆ แถมเป็นการทั้งประเทศไม่รู้สึกละอายปาก และการกระทำบ้างเลยนะ ที่สำคัญกล่าวหาว่าประเทศไทยขโมย เพลงไทยก็เอาไปก๊อปปี้ละเมิดลิขสิทธิ์ทำเองคิดเองไม่เป็นใช่ไหม พวกนี้มุมมองถัดมานะครับบอกว่า มันจะเป็นผ้าทอตรงไหนของเขมรพาไปดูหน่อย ผ้าซื้อมาจากไทย 100% หลักฐานการทอมีแหล่งผลิต มีแต่เขมรไม่มีขี้ขโมยทาสเขมรมุมมองต่อมานะครับบอกว่าชุดโบราณที่หาซื้อได้ที่ไทยเท่านั้นนำเข้าจากไทยทุกอย่างแล้วบอกโบราณเขมรมุมมองต่อมานะครับบอกว่าต้นกำเนิดลายผ้าเขมรมาจาก Lazada และ Shopee ในประเทศไทยทั้งนั้น สั่งง่ายส่งไวส่งถึงปั๊บเคลมเป็นผ้าเขมรปุ๊บมุมมองต่อมานะครับบอกว่าบรรพบุรุษตัวสั่นเลยกว่าเจ้านายเฆี่ยนทาสเอาชุดเจ้านายมาใส่เล่นมุมมองต่อมานะครับบอกว่าประเทศนี้ชอบทำให้ตัวเองดูโง่ดีชอบ ผลิตเองยังไม่ได้แล้วมาบอกเป็นต้นตำรับนี่มันออกจะละอายใจเกินไปแล้วมุมมองต่อมานะครับบอกว่าเขมรเป็นอะไรกับชุดไทยนักหนา จ้องแต่จะเคลมชุดไทยเป็นชุดพื้นเมืองเขมร ก็เข้าใจแหละว่าชุดไทยมันสวย ใส่แล้วดูดีมีชาติตระกูล ไม่เหมือนชุดซัมปอตใส่แล้วเหมือนคนรับใช้ แต่หัดมีมารยาทให้เครดิตประเทศไทยบ้าง มุมมองถัดมานะครับบอกว่าชาติที่ไม่มีสมองเป็นของตัวเอง ขนาดเคลมของประเทศอื่นแท้ๆยังจะว่าเป็นของชาติตัวเอง เป็นทาสประเทศอื่นนาน จนอยากเป็นนายเหมือนเขาว่างั้นเถอะ มุมมองถัดมานะครับบอกว่าคงจะอารมณ์ประมาณว่า ฉันซื้อมาแล้วก็แสดงว่ามันคือของฉัน เธอขายให้ฉันแล้วฉันย่อมเป็นเจ้าของมัน ต่อมานะครับบอกว่าเขมรปลอมปลอมทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้านำเข้าจากสยามทั้งนั้น เอาง่ายๆทอผ้ายังไม่เป็น จะเอาหลักฐานไหนมาอ้าง ถ้านำสืบข้อเท็จจริงได้มันก็ตายไปแล้ว มุมมองต่อมานะครับบอกว่าเอาชุดไทยไปหลอกขายให้คนเขมร ใช้คำอ้างง่ายๆ แต่ได้ผล เพราะดันโง่จริงๆ หลอกคนชาติอื่นไม่ได้ แต่หลอกขายของคนชาติตัวเองขายได้เรื่อยๆ สิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ที่พยายามจะกลายพันธุ์ให้เป็นคน แต่ทำได้แค่แปลงกาย ให้คล้ายคนด้อยค่าดูถูกเหยียดหยาม วิถีชีวิตชนเผ่ากะมีจากเกาะในทะเลอินโด ที่ถูกกวาดต้อนเอามาทำงานเยี่ยงทาสที่มีแต่แรงจุดๆๆไม่มีสมอง มีแต่เขาสองและกีบตีนสี่ขา จึงได้แต่หลอนหลอกตัวเองว่าเผ่ากะมีเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าแห่งอารยธรรม ทับเทียมกับเกวียนในคอกหินกำแพงวัดเท่านั้น ถัดมานะครับบอกว่าจับใจความได้ว่าช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมเขมรด้วยกัน หมายถึงช่วยส่งเสริมชาวสุรินทร์งั้นหรอ ไม่รู้ว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ขอให้ช่วยหรือซื้อไปใช้ไปใส่เองนะ เนี่ยนะครับก็เป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตไทยนะครับ ที่พวกเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องราวนี้นะครับ ซึ่งวัฒนธรรมการเคลมชุดไทยของเขมรนะครับ หรือแม้แต่การเคลมสิ่งต่างๆที่มาจากไทยนะครับ ก็เป็นอยู่ใน DNA ของชาวเขมรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งชุดไทยนะครับที่เป็นที่โด่งดังก็มาจากเรื่องละครบุพเพสันนิวาสนะครับ แต่ก่อนประเทศเขมรก็ไม่เห็นจะมีคนที่นิยมใส่ชุดไทยนะครับ หรือว่านิยมเคลมชุดไทย จนกระทั่งละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับ ได้ออกฉายและเล่นทำให้ชาวกะมีนะครับ รู้จักเรื่องราวนี้และก็รู้จักชุดไทย เพราะว่ามันสวยดีนะครับ ใส่แล้วเป็นผู้ดีมีวงศ์ตระกูล จึงทำให้กะมีนะครับคิดที่อยากจะได้ชุดไทยของเราไปเป็นของชาติตัวเอง จึงเริ่มที่จะมีการเคลมชุดไทยมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบัน จนตอนนี้นะครับก็มีการเคลมชุดไทยไปเรื่อยๆ จนแม้กระทั่งชุดไทยนะครับใน มันสมองหรือว่าในอุดมคติของชาวเขมรเป็นชุดเขมรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับชาวเน็ตไทยของเราก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่คิดที่จะทำให้เขมรได้เคลมอย่างสมใจนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยความชั่วร้ายของพวกนี้นะครับออกมาว่ามันมีการเคลมของชุดไทยนะครับไปให้ทั่วโลกได้รับรู้กัน ซึ่งทั่วโลกเองนะครับเขาก็ได้รับรู้แล้วว่านี่มันคือชุดไทยไม่ใช่ชุดเขมรอย่างที่ชาวเขมรเขาป่าวประกาศกันไปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ชาวไทยของเราต่อต้านชาวเขมรมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับ และก็ยังคงต่อต้านไปเรื่อยๆ เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ